สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคนครับ พ่อใหญ่อ่อน อ่อนซอนเสียงพิณนะครับ มื้อนี้ก็อยากมาทักทายพี่น้องนะครับ คลิปยามมื้อแลงนะครับ หลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกลับมาก็ธรรมดานะครับ หวังว่าพี่น้องสู่ผู้สู่คนกินข้าวกินปลาแล้วเนาะ ฝากความคิดฮอดเด้อพี่น้อง ไปถึงพี่น้องทาง สปป.ลาว พี่น้องทางยุโรป ทางอเมริกา ทางประเทศไทย มื้อนี้พ่อใหญ่อ่อนอยากมาเว้านะครับ อยากเว้า <laughs> นะครับ แบบบ่ได้คิดอีหยังหลายนะครับ ก็คืออยากเว้า อยากมาเว้าเรื่องน้องธิดาลาวนะครับ ก่อนสิเป็นน้องธิดาลาวนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่อ่อนก็อยากมาเว้าครับว่ามันเป็นจั่งใด ยาก มันง่ายหรือว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ เรื่องราวนะครับ ที่มันเกิดขึ้นนะครับ พ่อใหญ่อ่อนก็ได้คิดอยู่ในจิตในใจ หรือว่าคิดอยู่ตั้งแต่เริ่มต้น เข้ามาเบิ่งน้อง มาฟัง มาวิเคราะห์นะครับ มาวิเคราะห์ว่า เออ น้องธิดาลาวนี่ เป็นไปจั่งใดมาจั่งใด จั่งใดมาอยู่ประเทศไทย จั่งใดมาอยู่นำพ่อครูศรีวิไลนะครับ ก็คิดนะครับ เนาะ คิดนะครับ แต่ว่าเมื่อมาคิดแล้วเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าบ่บังเอิญ มีเรื่องราว มีสิ่งที่เกิดขึ้น มีเหตุและผลนะครับ ผมคิดว่าเป็นเหตุและผลหลายกว่านะครับ พี่น้องคิดคือกันบ่ครับ พี่น้องทาง FC สู่ผู้สู่คนนะครับ ว่าน้องธิดาลาวนี่ ได้มาอยู่กับพ่อครูศรีวิไล หรือได้เป็นธิดาลาวที่มีชื่อเสียงขึ้นมา ในเวลาอันบ่ได้นานนะครับ ในเวลาที่บ่โดนนะครับ เมื่อมีคลิปออกมาจากอาจารย์ภูศรีวิไลนะครับ ก่อนสิมีเพลงหอบฝันข้ามโขงนี่ เพิ่นก็ได้พาน้องร้อง ฝึกน้องร้องนะครับ ก่อนจะออกมาเป็นเพลง ก่อนจะไปใส่ดนตรี ก่อนจะไปเฮ็ด อัดเสียงออกมาเป็นทางการนะครับ ปล่อยเพลงออกไปจนได้ 2 ล้านวิวนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่อ่อนก็เลยอยากมาเว้านะครับ อยากมาเว้าว่า เออ มันเป็นไปได้จั่งใด มาคิดอยู่คือกันว่า เออ คนเด็กน้อยอายุ 11 ขวบ แล้วก็มีชีวิตที่บ่ง่ายนะครับ ได้ฟังเพิ่น เพิ่นก็ลำบาก ชีวิตจากบ้านจากเฮือนจากซานจาก เว้าซะง่ายบ้านที่เพิ่นอยู่ก็เป็นบ้านธรรมดานะครับ เป็นบ้านธรรมดา คันแม่นทางบ้านเฮาทางอีสานนี่ก็คือบ้านนอก หรือว่าบ้านที่ว่าอยู่กับทุ่งไฮ่ทุ่งนา เว้าซะง่ายนะครับ อยู่ห่างไกลความเจริญนะ พ่อใหญ่อ่อนก็เลยมาคิดมาวิเคราะห์มาเบิ่งว่า เออ มันเป็นไปได้จั่งใดนะ ธิดาลาวนะ กลายมาเป็น นักร้องดังข้ามคืนนะครับ จากบทเพลงสองบทเพลงนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มันเฮ็ดให้เฮาคิดเฮ็ดให้เฮาได้มาวิเคราะห์นะครับว่า น้องธิดาลาวเนี่ยนะครับกว่าจะมาเป็นธิดาลาวเนี่ย มันมีที่ไปที่มานะครับพ่อใหญ่อ่อนอ่อนซ้อนเสียงพิณก็เลยบอกว่าน้องธิดาลาวเนี่ยเป็นคนที่มีเว้าง่ายๆว่ามีพรสวรรค์มีบุญวาสนานะคนเฮามันต้องมีนะครับ มีวาสนานั่นแหละที่เฮาเว้ากันคุยกัน มีบุญวาสนา มีความสามารถพิเศษ จึงได้มาถึงครูเพลงนะครับ คือพ่อครูศรีวิไลเนี่ยนะทำไมถึงได้ยอมรับทำไมถึงเอาน้องธิดาลาวนะครับ มาอยู่ด้วยในทีมงานบ้านฮักศรีวิไลหรือว่าค่ายเพลงของครูศรีวิไลแล้วก็ไม่ใช่ธรรมดา ก็เอามาเป็นลูกนะเอามาเป็นลูกบุญธรรมพี่น้องบ่ง่ายครับ ผมมาวิเคราะห์เบิ่งละเออมันเป็นไปได้จังไดก็ได้แต่คิดนะครับ แต่คิดไปคิดมาก็มีเหตุและผลนะครับ มีปัจจัย มีสิ่งที่มันดลจิตดลใจกันนะครับเหตุให้สองพ่อลูกนี่มาเจอกันพบกันนะครับบ่แม่นเรื่องบังเอิญไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับสำหรับพ่อใหญ่อ่อนแล้วคิดว่าน้องธิดาลาวนะครับ มีสิ่งดีๆ บางคนบอกว่าน้องธิดาลาวเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีของคำว่าของที่นี่ก็คือมีของดีมีสิ่งที่ทำให้คนติดใจมีสิ่งที่ทำให้คนชอบเขาเรียกว่าคนมีของเนาะน้องธิดาลาวนะครับ วันนี้ดูคลิปก็ชื่นใจนะครับ น้องธิดาลาว พอได้เป็นน้องธิดาลาวแล้วเนี่ยความที่คนรู้จักน้องมากขึ้นมากขึ้นนะครับ วันนี้เห็นไปโรงเรียนไปโรงเรียนคุณครูอาจารย์ผอนะครับ น้องก็ได้ไปร้องเพลงให้เพื่อนๆ ให้คุณครูนะที่โรงเรียนบ้านเกิ่งครับที่บ้านจังหวัดมหาสารคามนะครับบ้านเกิ่ง ไปร้องเพลงให้พระแม่พันปีหลวงนะครับพระพันปีหลวงของเฮาเพลงจากใจคนลาวนะร้องตอนแรกร้องน้อยนึงนะครับตอนหน้าพระฉายาลักษณ์แต่ว่าพอออกมาบัดนี้ร้องจบเลยนะครับ เสียงดีบ่ต้องใช้ดนตรีครับคนเสียงดีเนี่ยนะร้องออกมาจากใจร้องออกมาจากความรู้สึกร้องออกมาเป็นโดยธรรมชาตินะครับน้องธิดาลาวร้องเพลงม่วน เสียงเหมือนในแผ่นเลยนะครับ เหมือนที่ว่าไปอัดมา นี่คือความเป็นพิเศษของน้องธิดาลาว กว่าจะมาเป็นธิดาลาว แสดงว่าน้องธิดาลาวต้องมีของ ของในที่นี่คือของดีของเขาก็คือเขาเป็น นักร้องที่มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ มีเสียงร้องเป็นเอกลักษณ์ มีลีลาหลายสิ่งหลายอย่าง น้องพูดมาเป็นธรรมชาตินะ เป็นคนที่เว้าตรงไปตรงมานะครับ มื้อนี้ได้ยินเพิ่นท่องกอไก่ขอไข่ของทางประเทศลาวให้เฮาฟัง ฟังแล้วก็เป็นสิ่งที่บ่ได้แตกต่างหยังครับ เพราะว่าจั่งเพิ่นว่า บอแบ้ มอแมว พี่น้อง มันก็ว่าไปได้ มันก็ตัวมอเนาะ แมว มอกับแมวนะ ตัวบอก็เป็นแบ้ <laughs> หลายโตนะครับที่คิดคือกัน ที่แตกต่างกันไป น้องได้มาถ่ายทอด ได้มาเว้าถึงความเป็นคนลาว ตัวตนของคนลาวอีหลีให้กับคุณครูบาอาจารย์อยู่เรียนบ้านเกิ้งให้ฟัง และในขณะเดียวกันน้องก็มาเรียนภาษาไทย เรียนภาษาไทย กอไก่ กออากา ก็ต้องท่องได้คือกัน แสดงว่าน้องเป็นคนพิเศษ เป็นคนที่หายากนะครับ ที่มีหลายคนได้เรียนถึงบ้านเจ้าของ แล้วก็ได้มาเรียนอยู่ต่างประเทศ ว่าซะง่าย และในที่สุดน้องก็ ถ้าเป็นลูกครูศรีวิไลแล้วนะครับ เป็นบุตรบุญธรรมแล้ว ก็ถือว่าน้องเป็นคนไทย น้องก็ต้องเรียนรู้วัฒนธรรมไทยนะครับ แต่ว่าเรื่องเพลงนะครับ มันเป็นวัฒนธรรมร่วมกัน ไม่ว่าพี่น้อง สปป.ลาว ไม่ว่าพี่น้องไทย เรามีวัฒนธรรมร่วมกัน เรื่องหมอร้องหมอลำอะไรต่างๆ คนภาคอีสานก็คือคนที่ร้องรำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ พี่น้องเฮามีวัฒนธรรมที่เหมือนกันนะครับ ตามหนังสือ ตัวหนังสือก็คล้ายคลึงกัน หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็แสดงว่าน้องธิดาลาวกว่าจะมาเป็นธิดาลาวเนี่ยนะ พ่อใหญ่อ่อน อ่อนซ้อนเสียงพิณนี่ก็ยอมรับนะครับว่าน้องเดินทางมาไกลแล้วนะครับ เดินทางมาสู่ความฝัน เดินทางมาสู่ความเป็นจริงนะครับ ของน้องธิดาลาวนะครับ ไม่ใช่บังเอิญ แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับ ถือว่าน้องธิดาลาวก็เป็นคนที่มีสิ่งที่เป็นพิเศษในชีวิตของเขานะครับ ฉะนั้นมื้อนี้พ่อใหญ่อ่อนก็ขออวยพรให้น้องธิดาลาวสู้ต่อไปกับเส้นทางของการเป็นศิลปิน ขอพี่น้องเฮาเชียร์กันนะครับ พี่น้องฝั่ง สปป.ลาวก็ดี พี่น้องฝั่งไทยก็ดี พี่น้องทางคนไทยไปอยู่ต่างประเทศ คน สปป.ลาวไปอยู่ต่างประเทศก็เชียร์กันครับ มื้อนี้พ่อใหญ่อ่อนก็จะได้ก็ต้องได้มาเว้านะครับ เว้าความรู้สึกจากใจของพ่อใหญ่อ่อนนะครับ อยากเว้า พ่อใหญ่อ่อนอยากเว้านะครับ มื้อนี้ก็เลยเว้าให้ฟังนะครับ เรื่องราวของน้องธิดาลาว ฟังต่อไป เบิ่งต่อไปครับพี่น้อง บ่จบง่ายนะครับ น้องธิดาลาวกำลังเดินทางไปที่พิษณุโลก ขอให้เดินทางปลอดภัย แล้วก็ไป ภารกิจให้สำเร็จคือกันคือเก่านะครับ หลังจากนั้นก็เพิ่นก็จะกลับมาโรงเรียนมาเว้ามาหาเพื่อนหาคุณครูบาอาจารย์คือเก่านะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขมีความเจริญ มีความคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้น ขออวยพรให้กับทุกคนสำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้น้องธิดาลาวได้ไปสู่ความสำเร็จในชีวิตของเขานะครับ พร้อมกับครูภูศรีวิไลแม่พึ่ง แล้วก็บ้านฮักศรีวิไลทุกคนก็ช่วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ